หาของกินแซ่บๆ นี่หมายตาเอาไว้แล้วจ้ะ ซุปหน่อไม้ แล้วก็หมูสวรรค์ เอาเป็นว่าได้กินซุปหน่อไม้งานนี้ ได้ขึ้นสวรรค์ด้วยหมูสวรรค์แน่ๆจ้า แซ่บแน่นอนกับข้าวมื้อนี้ของเรา ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ก็สรรหาแต่แนวกินเนาะจ้า ตามประสาคนอวบนะคะ อย่าว่ากันเลยค่ะ มาดูเมนูอาหารด้วยกันนะคะ นี่ล่ะค่ะ เมนูซุปหน่อไม้ของเรา แม่ค้าก็ปรุงให้เห็นกันแบบชนิด ติดใจติดตา และคิดว่าแซ่บแน่นอน เพราะเขามีผงนัวอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีน้ำปลาร้าด้วยจ้า แม่ค้าเขาก็ทำพอดีถุง ถุงละยี่สิบบาทนะคะ สำหรับซุปหน่อไม้นี้ แซ่บแฮงนะคะ ไม่ใช่หน่อไม้สดนะคะ แต่เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ปี๊บนะคะ ออกจะมีเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ แต่เคล็ดลับของความอร่อย แม่ค้าบอกว่า สูตรซุปหน่อไม้ของแม่ค้า ไม่ใช้ความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวนะคะ แต่ใช้ความเปรี้ยวจากน้ำมะขาม ซึ่งจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมมากกว่า น้ำมะนาวค่ะ นี่หน่อไม้ เดี๋ยวดูกันอีกรอบนะคะ ผักชีใบเลื่อยต้นหอม หอมแดงซอย พริกป่น พริกป่น น้ำมะขามเปียก ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า และที่สำคัญขาดไม่ได้คือผงชูรสหรือผงนัวของเรานี่ละจ้า เหยาะน้ำปลานิดหน่อย โคเลโคเล คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยจ้า แม่ค้าก็สาธิตให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ